โรงเรียนวัดประชาเกษมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านปง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ และห้องเรียนเคลื่อนที่บ้านน้ำซุมห้วยกว้าง หมู่ที่ 8 ตำบลบ้านปง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ บริหารงานโดยนายดำรงเกียรติคำเกิดผู้อำนวยการโรงเรียนวัดประชาเกษม โรงเรียนวัดประชาเกษมเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 มีนักเรียนทั้งหมด 140 คน ผู้บริหาร 1 คน ครู 8 คน ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน รายงานผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา ด้วยกระบวนการ PLC ที่เน้นการมีส่วนร่วมสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา นโยบายที่ 4 เรื่องส่งเสริมการอ่านการเขียนการคิดคำนวณ ด้วยนวัตกรรม การนิเทศเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยวิธีการ PCK โมเดลโดยผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ วัตถุประสงค์ เป้าหมาย 1. เพื่อนิเทศครูโรงเรียนวัดประชาเกษมให้พัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยวิธีการ PCK โมเดลโดยผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 2. เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ด้านการอ่านและการเขียนของนักเรียนโรงเรียนวัดประชาเกษมให้เพิ่มขึ้น วิธีการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ 1 แพลนประชุมวิเคราะห์สภาพปัญหาจัดระบบงานและแต่งตั้งคำสั่งโรงเรียนเพื่อดำเนินงาน ขั้นตอนที่ 2 ดูจัดตั้งกลุ่ม PLC และดำเนินพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยวิธีการ PCK โมเดลโดยผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีรายละเอียดดังนี้ P Plan การประชุมวางแผนร่วมกันอย่างมีระบบ ครูจากทั้งสองสถานที่วางแผนร่วมกันผ่านการประชุม PLC แบบสม่ำเสมอโดยใช้ระบบออนไลน์หรือพบปะเป็นระยะ เพื่อร่วมกันวิเคราะห์บริบทของนักเรียน ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่เหมาะกับพื้นฐานผู้เรียน และวางแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่สอดคล้องกับทรัพยากรและข้อจำกัดในพื้นที่ C Classroom การจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนโดยเน้น Active Learning โดยครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นให้นักเรียนลงมือทำ สืบค้นและคิดวิเคราะห์ประยุกต์ใช้สื่อและทรัพยากรในชุมชนให้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ และใช้เทคนิคการสอนที่เหมาะสมกับบริบท K Knowledge Management การบริหารจัดการความรู้เพื่อยกระดับการสอนและวิชาชีพครู สร้างระบบคลังความรู้ร่วมกันใน Google Drive ของโรงเรียน ซึ่งครูทุกคนสามารถเข้าถึงและแลกเปลี่ยนได้ โดยใช้กระบวนการนิเทศของผู้บริหารสถานศึกษา ในรูปแบบนิเทศเชิงพัฒนาและกระบวนการ PLC เพื่อติดตามสนับสนุนและเสริมแรงให้ครูดำเนินการสะท้อนผลภายหลังการสอนเพื่อวิเคราะห์ปัญหาและพัฒนาต่อ
2 บาท 50 52 บาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กัน
ขั้นตอนที่ 3C ประเมินผลการดำเนินงานนำผลการนิเทศเป็นข้อมูลสารสนเทศ ปรับปรุงพัฒนาและรายงานผลการดำเนินงานด้านผู้เรียนนักเรียนมีพัฒนาการด้านทักษะความรู้และพฤติกรรมการเรียนรู้ที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้มากขึ้น นักเรียนมีส่วนร่วมกับกิจกรรม Active Learning มากขึ้น กล้าแสดงออกกล้าคิดกล้าตอบ และมีความมั่นใจในห้องเรียนเข้าใจเนื้อหาได้ลึกซึ้งมากขึ้นด้วยการเชื่อมโยงเนื้อหาเข้ากับบริบทและชีวิตของตน ด้านครูผู้สอนครูมีพัฒนาการทั้งด้านวิชาชีพและทักษะการจัดการเรียนรู้ สามารถออกแบบแผนการสอนเชิง Active Learning ได้อย่างเหมาะสม แผนการจัดการเรียนรู้มีคุณภาพสอดคล้องกับบริบทและใช้เทคนิคการสอนที่หลากหลาย เข้าใจและใช้ PCK Model ได้อย่างเป็นรูปธรรม ด้านสถานศึกษา โรงเรียนมีระบบการจัดการเรียนรู้ที่เข้มแข็งและเป็นรูปธรรมมากขึ้น เกิด วงจรการพัฒนาที่ต่อเนื่องและยั่งยืน ส่งผลเชิงบวกทั้งต่อ ผู้เรียน ครูผู้สอน และสถานศึกษา มีระบบคลังความรู้เพื่อการเรียนรู้ร่วมกัน มีการนิเทศภายในที่ต่อเนื่องและมีเป้าหมายชัดเจน ผู้บริหารนิเทศเชิงพัฒนาโดยมุ่งเน้นการเสริมแรงและให้คำแนะนำที่สอดคล้องกับ PCK โมเดลมีวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ ทุกฝ่ายในโรงเรียนมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ทำงานแบบมีส่วนร่วมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นประจำผ่านกระบวนการ PLC สามารถเป็นต้นแบบหรือขยายผลสู่โรงเรียนอื่นนำไปประยุกต์ใช้ได้